สวัสดีครับ ผมนายหางแดง วันนี้ผมจะมาเล่าภาพยนตร์ในตำนานเรื่องหนึ่ง ที่ถูกสั่งห้ามฉายจากหนังชุดเดียวกันทั้ง สิบสาม เรื่อง เพราะในหนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยฉากทรมานที่โหดเหี้ยม และเนื้อเรื่องที่เต็มไปด้วยด้านมืดของมนุษย์ เพราะอย่างนั้นในวิดีโอนี้ ผมจะขอขึ้นคำเตือนตัวใหญ่ๆไว้เลยว่า เนื้อหาในคลิปอาจจะมีภาพหรือเนื้อหาที่ทำให้ไม่สบายใจ และอาจส่งผลกระทบต่อผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยน จนทำให้ไม่สามารถรับเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ พฤติกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในหนัง เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นและการแสดงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆในการรับชม และห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด ขอให้รับชมเพียงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เรื่องราวมันเริ่มขึ้น เมื่อนักข่าวอเมริกันที่ชื่อว่าคริสโตเฟอร์กำลังนั่งเรือไปยังเกาะลับแห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งขายบริการของแม่เล้ารายใหญ่ ที่มีชื่อเสียงและโด่งดังมากภายในเมือง ทั้งเรื่องของหญิงสาวที่หน้าตาสะสวย และความโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับเหล่าหญิงสาวที่ทำผิดกฎ ซึ่งเมื่อมาถึงทุกคนก็เลือกหญิงสาวที่ตัวเองต้องการ และแยกย้ายกันไประบายความใคร่ตามอัธยาศัย แต่คริสโตเฟอร์กลับไม่ยอมเลือกหญิงสาวเลยแม้แต่คนเดียว จนกระทั่งคนเชียร์แขกเดินเข้ามาถาม ว่าทำไมเขาไม่เลือกผู้หญิงไปสักที เขาจึงบอกกับคนเชียร์แขกไปว่า เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อบริการ แต่เขากำลังตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เธอมีชื่อว่าโคโมโมะ และเมื่อคนเชียร์แขกได้ยินชื่อของโคโมโมะ เขาก็มีอาการเหมือนกับคนที่กำลังปิดบังอะไรบางอย่าง และบอกว่าเขาไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน แต่ถึงอย่างนั้นคริสก็ต้องทำใจค้างคืนอยู่ที่นี่ เพราะเรือที่จะเดินทางกลับเข้าไปในเมือง มันจะกลับมาอีกครั้งในตอนเช้า คนเชียร์แขกจึงบอกให้คริสเลือกผู้หญิงที่ต้องการมาอย่างน้อยหนึ่งคน เพราะมันเป็นกฎของสถานที่แห่งนี้ ว่าแขกทุกคนจะต้องมีผู้หญิงอยู่ด้วยเสมอ แต่เพราะเขาไม่ได้ต้องการจะมาทำเรื่องอย่างว่า เขาจึงได้เลือกเอาผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ยอมออกมาเรียกแขก และเอาแต่หลบหน้าหลบตาอยู่ในมุมมืด ในหนังไม่ได้บอกว่าหญิงสาวคนนี้ชื่ออะไร ผมเลยขอเรียกเธอว่ายูริก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเมื่อมาถึงแสงจากโคมไฟก็เผยให้เห็นสาเหตุ ว่าทำไมยูริถึงเอาแต่หลบซ่อนอยู่ในเงามืด นั่นก็เป็นเพราะว่าใบหน้าของเธอ ที่ด้านหนึ่งเป็นเหมือนกับหญิงสาวหน้าตาดีทั่วไป แต่อีกด้านกลับมีลักษณะที่ผิดปกติ ดวงตาและริมฝีปากของยูริ ถูกหนังหัวดึงรั้งไปทางด้านหลัง คล้ายกับคนแก่ที่พยายามจะทำให้หน้าตัวเองตึง แต่ถึงอย่างนั้นคริสโตเฟอร์ก็ไม่ได้มีอาการหวาดกลัวหรือรังเกียจแต่อย่างใด เพราะเขาไม่ได้ต้องการคนสวยมาเพื่อทำเรื่องอย่างว่า แต่เขาต้องการเพียงแค่เพื่อนคุยด้วยเท่านั้น แต่อยู่ดีๆยูริก็พูดขึ้นมาว่า คุณมาตามหาโคโมโมะใช่ไหม แล้วคุณจะทำยังไงถ้าได้เจอเธอ คริสจึงได้เล่าให้ยูริฟังว่าเมื่อหนึ่งปีก่อนเขาได้พบรักกับโคโมโมะที่บ้านของเธอและสัญญาว่าเขาจะกลับมารับเธอไปอยู่ด้วยที่อเมริกาแต่ด้วยงานและหน้าที่จึงทำให้เขาไม่ได้ส่งข่าวมาหาเธอเลยตลอดหนึ่งปีเต็มจนมาถึงวันนี้เขาเลยจะมารับเธอไปอยู่ด้วยตามสัญญาและเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันที่อเมริกาเพราะตัวของโคโมโมะนั้นทำให้เขานึกถึงน้องสาวที่จากไปในวัยเด็ก แต่ความฝันทุกอย่างของคริสโตเฟอร์ก็ต้องพังทลายลงเมื่อยูริได้บอกกับเขาว่าโคโมโมะเข้ามาอยู่ที่นี่เมื่อครึ่งปีก่อนแต่เธอผูกคอตายไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้เพราะทนอยู่ที่นี่ต่อไปอีกไม่ไหว จึงทำให้คริสรู้สึกเสียใจอย่างมากที่เขามารับเธอช้าเกินไป และดื่มสาเกเข้าไปหลายขวดเพื่อปลอบใจตัวเอง และเมื่ออารมณ์ของเขาสงบลงคริสจึงได้ขอให้ยูริเล่าเรื่องราวความเป็นมาของตัวเธอให้เขาฟังหน่อย แต่ถึงแม้จะดูเหมือนไม่เต็มใจยูริก็ได้เล่าเรื่องของเธอให้เขาฟัง ว่าตัวเธอนั้นมาจากหมู่บ้านที่ห่างไกลพ่อของเธอมีอาการป่วยจนทำงานไม่ได้ส่วนแม่ก็มีอาชีพเป็นหมอตำแยที่คอยทำคลอดให้กับหญิงสาวภายในหมู่บ้านแต่ในช่วงก่อนที่แม่จะคลอดเธอออกมาเป็นช่วงที่คนในหมู่บ้านเริ่มย้ายเข้าไปอยู่ในตัวเมืองจึงทำให้แม่ของเธอแทบจะไม่มีงานทำและต้องแบ่งอาหารที่มีอันน้อยนิดให้พอเพียงสำหรับสองคนจนทำให้เมื่อยูริคลอดออกมาเธอต้องกลายเป็นคนที่มีหน้าตาอัปลักษณ์เพราะตอนอยู่ในท้องได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอและนั่นก็ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านพากันหวาดกลัวและรังเกียจเธอเพราะเชื่อว่าเธอเป็นลูกของปีศาจมีเพียงแค่นักบวชภายในวัดของหมู่บ้านเท่านั้นที่เมตตาสั่งสอนและทำดีกับเธอ แต่แล้ววันหนึ่งพ่อของยูริก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายเพราะไม่อยากจะเป็นภาระของลูกเมียอีกต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นภายในหมู่บ้านก็ยังไม่มีงานให้แม่ของเธอทำแม่ของยูริจึงจำใจต้องขายเธอให้กับคณะละครเร่เพื่อหวังว่าอย่างน้อยยูริจะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและไม่ต้องมาอดตายอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ จากนั้นยูริก็ถูกขายต่อไปมาอีกหลายครั้งจนได้มาอยู่ที่นี่ในตอนนี้ แต่การที่ได้มาอยู่ที่นี่นั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับการตกนรกเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะชายทุกคนที่เลือกเธอไปใช้บริการต่างก็ทำราวกับเธอไม่ใช่มนุษย์ยูริต้องเจอกับความรุนแรงและหยาบคายในทุกๆครั้งที่เธอถูกเลือกแต่หากวันไหนที่ไม่มีคนเลือกเธอเธอก็จะถูกลงโทษโดยวิธีการต่างๆนานาทั้งอดข้าวอดน้ำและทำงานที่สกปรกทุกคนต่างก็มองยูริด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามมีเพียงแต่โคโมโมะเท่านั้นที่คอยช่วยเหลือและทำดีกับเธอมาโดยตลอด แต่โคโมโมะนั้นเป็นคนที่น่ารักอ่อนหวานและดูไร้เดียงสาจึงทำให้เธอเป็นที่ต้องการของผู้ชายตลอดเวลาจนทำให้หญิงสาวคนอื่นๆเริ่มอิจฉาและหาทางเล่นงานเธออยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งในวันหนึ่งเมื่อแหวนหยกวงโปรดของแม่เล้าหายไปและโคโมโมะก็ถูกใส่ความว่าเธอเป็นคนขโมยมันจึงทำให้เธอถูกแม่เล้าเอาตัวมาทรมานเพื่อให้ยอมรับผิดโดยมีหญิงบริการคนอื่นๆช่วยกันรุมจับตัวเธอเอาไว้ด้วยความสะใจ และด้วยความที่โคโมโมะเป็นที่นิยมของลูกค้าพวกแม่เล้าจึงทำร้ายเธอในจุดที่มองไม่เห็น ด้วยการใช้ธูปร้อนๆจำนวนมากจี้เข้าไปที่รักแร้ทั้งสองข้างจนธูปดับแต่ถึงแม้โคโมโมะจะเจ็บปวดทรมานสักแค่ไหนเธอก็ยังยืนยันว่าเธอไม่ได้เอาแหวนไปมันจึงทำให้เธอถูกเข็มที่มีขนาดพอๆกับไม้จิ้มฟันแทงเข้าไปในซอกเล็บของนิ้วมือทั้งห้าจากนั้นก็ถูกเข็มยักษ์อีกหลายเล่มแทงเข้าไปในปากที่คนเหงือกจนเกือบจะมิดด้ามเท่านั้นยังไม่พอเธอยังถูกจับห้อยหัวลงทั้งๆที่ยังมีเข็มนับสิบเล่มเสียบคาอยู่แบบนั้นโคโมโมะที่ทนความเจ็บปวดต่อไปอีกไม่ไหวจึงจำใจต้องบอกว่าเป็นฝีมือของเธอแต่เมื่อแม่เล้าถามว่าเก็บแหวนเอาไว้ที่ไหนโคโมโมะก็ไม่สามารถบอกได้เพราะว่าตัวของเธอนั้นไม่ได้เป็นคนเอาไปจนเมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงโคโมโมะก็ยังถูกมัดและมีเข็มเสียบเอาไว้เช่นเดิมเพราะเธอยังไม่สามารถบอกได้ว่าเธอซ่อนแหวนเอาไว้ที่ไหน ด้วยความเป็นห่วงยูริจึงเอาน้ำมาให้เธอกินตอนที่ไม่มีใครอยู่ แต่เมื่อมาถึงยูริก็ได้เห็นสภาพของโคโมโมะที่ผูกคอตายไปแล้วด้วยเชือกที่มัดตัวเธอเอง ซึ่งเมื่อคริสได้ฟังเรื่องที่ยูริพูดเขาก็รู้สึกได้ทันทีว่ามันมีอะไรที่ไม่ปกติเขาจึงคะยั้นคะยอให้ยูริพูดเรื่องจริงออกมาว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่จนในที่สุดยูริก็ยอมเปิดเผยความจริงออกมาว่าตัวเธอเองนั่นแหละที่เป็นคนเอาแหวนไปและก็ตัวเธอเองอีกนั่นแหละที่เป็นคนใส่ความโคโมโมะจนถูกทรมานซึ่งหลังจากที่โคโมโมะถูกทำร้ายจนปางตายยูริก็ทำทีว่าเอาน้ำมาให้เธอกินก่อนจะฆ่าเธอตายคามือด้วยการรัดคอและจัดฉากว่าโคโมโมะฆ่าตัวตายไปเอง แต่สิ่งที่ยูริเล่ามาทั้งหมดมันก็ยังเป็นเรื่องที่ดูไม่สมเหตุสมผลเพราะโคโมโมะนั้นดีกับยูริมาโดยตลอดและตัวของยูริเองก็รักและห่วงใยโคโมโมะเช่นกัน หากว่าต้องการหาแพะรับบาปทำไมยูริถึงไม่ทำกับหญิงสาวคนอื่นที่ทั้งพูดดูถูกและหยาบคายกับเธอมาตลอดคริสโตเฟอร์จึงบังคับให้ยูริบอกความจริงมาทั้งหมดว่าอะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุทำให้ยูริลงมือกับเพื่อนรักของตัวเอง และในตอนนั้นก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นมาว่า พูดความจริงออกมาบอกความจริงมาสิ จากนั้นยูริก็มีท่าทางเหมือนกำลังฝืนอะไรบางอย่างด้วยความเจ็บปวดและทรมานอย่างที่สุดจนสุดท้ายยูริก็หันมาจ้องหน้าของคริสโตเฟอร์และบอกกับเขาว่าอยากรู้ความจริงมากนักใช่ไหมถ้าอย่างนั้นฉันจะเล่าให้ฟัง และยูริก็ได้เล่าให้คริสฟังว่าจริงๆแล้วแม่ของเธอไม่ใช่คนทำคลอดแต่เป็นคนที่คอยจัดการไม่ให้เด็กคลอดออกมาและในทุกๆครั้งที่เธอทำงานเสร็จเธอก็จะเอาร่างเล็กๆเหล่านั้นไปโยนทิ้งลงในแม่น้ำราวกับว่ามันเป็นแค่ก้อนเนื้อชิ้นหนึ่งเท่านั้น จนเมื่อถึงวันที่ตัวเธอจะต้องคลอดยูริออกมาเธอก็โยนร่างของยูริลงไปในแม่น้ำแทบจะในทันทีและเดินกลับเข้าไปในบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นสองวันแม่ของยูริก็กลับพบว่าเธอยังไม่ตายและจำใจต้องเลี้ยงเธอตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมายูริช่วยแม่ของเธอทำงานในทุกๆครั้งโดยหนึ่งศพจะแทนด้วยกังหันลมหนึ่งอัน แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของขุมนรกทั้งหมดที่ยูริจะต้องเผชิญ เธอได้เรียนรู้จากนักบวชว่าสิ่งที่แม่ของเธอกำลังทำนั้นมันคือสิ่งที่เป็นบาปอย่างมหันต์และมันจะพาตัวเธอลงนรกไปด้วย ด้วยความเชื่อใจยูริจึงมักจะเข้าไปหานักบวชในทุกๆครั้งที่เธอช่วยแม่ทำงานแต่แล้วเธอก็ถูกปีศาจในคราบนักบุญย่ำยีร่างกายของเธอจนป่นปี้และถูกคนในหมู่บ้านตราหน้าว่าเป็นคนบาปส่วนพ่อของยูรินั้นเขาไม่ได้กำลังป่วยหรือใกล้จะตายแต่อย่างใดวันๆเอาแต่กินเหล้าจนเมาและทุบตีแม่ต่อหน้าเธอไม่เว้นแต่ละวันแต่แล้ววันหนึ่งหลังจากที่มันทุบตีและไล่ให้แม่ของยูริไปซื้อเหล้ามันก็หันมากระทำย่ำยีกับยูริที่เป็นลูกสาวแท้ๆของตัวมันเอง ด้วยความโกรธแค้นยูริจึงใช้ท่อนไม้ฟาดเข้าไปที่หัวของไอเดนมนุษย์ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนมันขาดใจตายคามือของเธอ และในตอนนั้นคริสโตเฟอร์ก็ได้เห็นว่าที่หัวของยูริมันมีมือของมนุษย์ค่อยๆโผล่ออกมาอย่างช้าๆโดยที่ในมือนั้นเป็นมือที่มีทั้งปากและดวงตาของมนุษย์อยู่ด้วยและสาเหตุที่หัวของยูริมีสิ่งนี้งอกออกมาก็เป็นเพราะว่าพ่อและแม่ของยูรินั้นแท้จริงแล้วพวกเขาเป็นพี่น้องกันจึงทำให้ลูกที่เกิดมามีความผิดปกติทางร่างกายและสิ่งที่งอกออกมาจากหัวของยูรินั่นก็คือพี่น้องฝาแฝดที่อยู่ร่วมกันกับยูริมาโดยตลอดและมันก็คือสิ่งที่คอยบงการให้ยูริทำเรื่องเลวร้ายทั้งหมดที่เคยผ่านมาทั้งเรื่องของการฆ่าพ่อตัวเองเพื่อแก้แค้นและการขโมยแหวนของแม่เหล่ารวมไปถึงการโยนความผิดให้กับโคโมโมะแต่การที่ยูริลงมือฆ่าโคโมโมะนั้นมันเป็นความต้องการของเธอเพียงคนเดียวเพราะไม่อยากจะให้เพื่อนรักของเธอต้องทรมานมากไปกว่านี้ และในตอนนั้นสิ่งที่ยูริเรียกมันว่าพี่สาวมันก็จ้องมองคริสโตเฟอร์และพูดกับเขาว่าฉันรู้ว่าแกทำอะไรมาฉันรู้ว่าแกทำอะไรกับน้องสาวตัวเอง และความจริงของเรื่องนี้ก็คือคริสโตเฟอร์นั่นเองที่เป็นคนฆ่าน้องสาวหลังจากที่เขาย่ำยีเธอจนสาสมใจคริสโตเฟอร์ที่อยู่ในอาการมึนเมาและกำลังสับสนว่าทำไมยูริถึงได้รู้เรื่องนั้นเขาจึงตัดสินใจควักปืนออกมาและยิงเข้าไปที่กลางหน้าอกของยูริจนเป็นรูแต่นั่นมันกลับไม่สามารถทำให้ยูริตายได้แถมยังจ้องมองคริสโตเฟอร์อย่างน่ากลัวและหัวเราะออกมาด้วยความสะใจคริสโตเฟอร์จึงลั่นไกซ้ำเข้าไปที่หัวของยูริอีกรอบแต่ในครั้งนี้สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันกลับเป็นร่างของโคโมโมที่ถูกยิงจนสมองไหลกระจายออกมาและตายไปต่อหน้าต่อตาของคริสโตเฟอร์ และหลังจากนั้นคริสโตเฟอร์ก็ถูกทางการจับตัวมาเข้าคุกในข้อหาที่เขาฆ่าคนตาย แต่ในระหว่างที่ถูกขังอยู่นั้นเขาก็เริ่มมีอาการสติฟั่นเฟือนทีละหน่อยจนเริ่มมองเห็นน้ำที่อยู่ในถังกลายเป็นเด็กทารกและทำท่าเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาเห็นมันเป็นลูกของตัวเขาเองโดยมีวิญญาณของโคโมโมะและน้องสาวที่เขาฆ่าตายมายืนรอให้เขาไปอยู่กับพวกเธอ และหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนส่วนใหญ่กำลังงงว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ตกลงยูริเป็นใครกันแน่ และทำไมถึงเป็นโคโมโมะที่ถูกยิง ก็ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ถ้าเป็นความเห็นส่วนตัว ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าจะถูกจะผิดยังไง ผมคิดว่ายูริอาจจะไม่ใช่คน หรือถ้าใช่ก็ต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน และก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหมด มันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับน้ำ เพราะยูริก็ถูกทิ้งลงไปในน้ำตั้งแต่เกิด และก็ดูเหมือนว่าน้องสาวของคริสก็ถูกทิ้งศพลงไปในน้ำเช่นกัน รวมไปถึงในตอนที่คริสมองเห็นน้ำในถังเป็นเด็กทารก ก็น่าจะบอกได้แค่คร่าวๆว่า มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของพี่น้อง ทั้งยูริที่มีฝาแฝดพ่อแม่ของเธอที่คบกันเอง และคริสที่ย่ำยีและฆ่าน้องสาวของตัวเอง โดยเรื่องราวทั้งหมดมีน้ำเป็นจุดเชื่อมโยง ส่วนใครที่พอจะมีข้อมูล หรือพอจะตีความหนังเรื่องนี้ได้ ก็ลองคอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ